าวสวนมะม่วงตำบลป่าในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นำผลมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองออกจากถุงกระดาษคาร์บอนอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันผลผลิตเสียหายหลังกำลังเผชิญปัญหาราคามะม่วงเกรดส่งออกตกต่ำ จากปีก่อนมีราคาสูงถึง 50-55 บาทต่อกิโลกรัม ปัจจุบันเหลือเพียง 28-30 บาทต่อกิโลกรัมขณะที่มะม่วงตกเกรดที่ส่งขายในประเทศก็มีราคาลดจากปีก่อน 20-7 บาทต่อกิโลกรัมเหลือเพียง 7-2 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น ชาวสวนบอกว่าปีนี้มะม่วงติดผลดีมาก
อยู่ที่การรักษา
แต่เกษตรกรทั่วไปยังขาดความเข้าใจไม่มีการเด็ดมะม่วงตกเกรดทิ้งนอกจากจะทำให้ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์น้อยยังทำให้ต้นทุนการดูแลสูงขึ้นเมื่อผลผลิตล้นตลาดราคาจึงตกต่ำจนแทบไม่คุ้มที่จะเก็บขาย
หน่วยงานไหนที่ สามารถที่จะกระตุ้นให้เกษตรกรได้ลืมปลาหน้าปลาก็คือขอให้มันมีราคาที่ สูงกว่านี้บ่ให้มันขาดทุนณเวลานี้คือ แต่ละคนนี่ แทบจะ บ่ใครเก็บละอู้กันตรงๆอ่ะ ราคามันถูกเกิน
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองที่อำเภอพร้าวมีสมาชิก 30 รายมีพื้นที่ปลูกรวม 520 ไร่ที่ผ่านมาพวกเขาประสบผลสำเร็จในการผลิตมะม่วงคุณภาพเพื่อส่งออกไปยังประเทศเกาหลีใต้และญี่ปุ่นทำให้มีรายได้มากกว่าการส่งขายในประเทศแต่การทำมะม่วงคุณภาพก็มีต้นทุนสูงตั้งแต่การใช้ถุงกระดาษคาร์บอนห่อผลผลิตการใช้สารเคมีที่ปลอดภัยไม่มีสารตกค้างและต้องหมั่นตัดแต่งกิ่งเสมอ ชาวสวนบอกว่าอีกหนึ่งสาเหตุที่มะม่วงส่งออกราคาตกต่ำเป็นเพราะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวส่งผลให้คำสั่งซื้อลดลงรวมไปถึงการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสารตกค้างและแมลงต้องห้ามของประเทศปลายทาง เมื่อราคาขายตกต่ำชาวสวนมะม่วงที่มีรายได้เพียงปีละครั้งจึงเดือดร้อนหนัก
เกษตรกรที่นี่ผลิตมะม่วงเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ปีละ1ครั้ง เพราะฉะนั้นรายได้เนี่ยก็จะได้แค่ปีละ1ครั้ง ถ้าเกิดว่า ขาดทุนหรือว่าได้รายได้น้อยลงเนี่ยก็จะกระทบกับการดำรงชีวิตของเกษตรกรทั้งปีเลย
ปีนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ในภาคเหนือมีปริมาณเพิ่มขึ้น15%ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 109,000 ตันเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่มีปริมาณผลผลิตกว่า 28,000 ตันคาดว่าราคามะม่วงน้ำดอกไม้ในเชียงใหม่น่าจะมีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นเนื่องจากผลผลิตในภาคเหนือตอนล่างใกล้จะหมดแล้วและผู้ประกอบการรับซื้ออาจเริ่มทยอยส่งคำสั่งซื้อในช่วงสัปดาห์นี้เป็นต้นไปพยุงศักดิ์ศรีวิชัยไทย PBS รายงาน